สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อะไรครับ
ป้อมปรุงดิน
ความปรุงนี้อะไรครับ
เอ่อ แป้ง แป้งขนมจีน
ทาหน้าเหรอ
ไม่ โอ้มีฮอตข้าว
หอมหอมไหมลองดมดูดิ
เปรี้ยวๆ
อ๋อเปรี้ยวๆเนาะเอาไปให้อะไรครับ
ให้นอน
ให้หนอนเนาะ
จ้ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูหนอนกันไหม
จ้ะ
ไปไปดูหนอนกัน ระยะ สองอาทิตย์ พอถึงยี่สิบวันก็จะหยุด หยุดกินแล้วก็ออกจากอาหาร แล้วก็เข้าสู่ระยะ ดักแด้ระยะอะไรต่อไป กิจกรรมของ ฟาร์มเรามี มีทุกวันในการให้อาหาร Black soldier fly หรือแมลงวันลายเนี่ย การร่อนตัวดักแด้การ เก็บไข่การ การดูแล ระบบฟาร์มอ่ะคือเราทำกันอยู่ทุกวันแต่เพียงแต่ว่าเรา อาจจะถ่ายทอด ภาพ และก็ถ่ายทอด รายละเอียดพวกนี้ ไม่ไม่ได้ครบทุกวันเพราะว่า บางทีมันก็จะเป็นกิจกรรมเดิมๆที่ซ้ำกันอยู่อย่างเงี้ยก็ก็ ก็อยู่ในบ่อเหมือนเดิมขนาดค่อยๆโตขึ้นมาทีละนิดอย่างนี้ก็กำลังให้อาหารแต่ฝั่งฝั่งนี้อีกอีกอันนึงเนี่ยคือไม่ให้อาหารแล้ว เนี่ย
กำลังเตรียมเตรียมจะไปร่อน
ตัวเนี้ย ตัวนี้ก็คือจะออกแล้ว
ใช่เตรียมจะไปร่อน
แห้งแล้วใช่ไหมครับ
จ้ะ แห้งแล้ว
แห้งแล้วเนี่ยแห้งแล้วแล้วไอ้ตัวไอ้แห้งๆนั้นมันคือเป็นเป็น
เสร็จ
จะไปให้ไส้เดือนกินแล้วอันนั้นอ่ะอันนั้นไปให้ไส้เดือนกินแล้วก็ไปปลูกผัก
ใช่ จ้ะ
อันนั้นเหมือนเหมือน ซี่โครงหรือเหมือนอะไรสักอย่าง
เพ่ เป็ดไอ้ไก่
อ๋อแป้งแป้งเหรอ
ใช่
เออดูยังกับโครงโครงไก่
โครงไก่
อ๋อเหมือนไหม
เหมือน
ใช่ไหมอ่ะเหมือนไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ไม่ใช่
แป้งเออแป้ง
มันก็มีเศษผักมั่งที่
อ๋อ
ร้านขายข้าวเขาให้มาก็เราก็มาใส่
อ๋อเอามาย่อยให้เขา
จ้ะ
ร้านร้านขายอาหารตามสั่งหน้าปากซอย
ใช่
เออ
เขาให้มาแล้วก็เอามาให้มั่ง
นี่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 ทั้งแปลงเลยเนี่ยเนี่ยทั้งนี่ทั้งบ่อเลย นี่ทั้งบ่อเลยก็บ่อนี้ก็ถึงเวลาแล้ว ส่วน บ่อนี้ก็ก็ยังกินอยู่ยังกินอยู่ต้องให้อาหาร บ่อนี้ก็เช่นกันบ่อหลังนี้ก็เช่นกันครับบ่อนี้ก็ยังกินอยู่ ส่วนฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็คือเป็น เป็นดักแด้แล้วฝั่งนู้นเป็นดักแด้แล้ว
เลยยามีแต่ตัว
นี่ นี่อ๋อนี่นี่เป็นดักแด้แล้วนี่นี่เป็นดักแด้แล้วครับ
จะเริ่มบินแล้วจะเริ่มไข่แล้ว
ใช่ใช่ใช่เป็นดักแด้แล้วโอ้ยนี่นี่ไม่เคลื่อนที่แล้วบางตัวนี่นิ่งแล้วเนี่ย
จ้ะใช่
เนี่ยดูตัวนี้นิ่งแล้วเนี่ย
จ้ะ
นิ่งเลยอ่ะกำลังจะออกจากฝักแล้วเนี่ย
พรุ่งนี้เจ็บเขาบอบิน
ต้องต้องเข้าบ่อบ่อบินแล้วเนี่ยไม่เคลื่อนไหวแล้วเนี่ยดำแล้วเนี่ย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
อืมนี่นู่นไง
ดำปีปี
นู่นนี่นี่นี่นู่น อันนี้คือเดินออกมาเกือบหมดละ เดินออกมาก็จะเหลือแต่แต่ขี้หนอนเนี่ยจะเอาไปทำ วัสดุปลูก นี่อย่างอันนี้อันนี้ก็คือระยะ ห้าสิบ ห้าสิบวัน
จ้ะ
ห้าสิบถึงห้าสิบห้าวันตั้งตั้งแต่ไข่เลยนะมาเนี่ยห้าสิบวัน นี่เราจะแบ่งดักแด้แบบนี้หรือว่าแบ่งไข่ดี ถ้าเราแบ่งไข่ ไข่หนึ่งกรัมก็เอาไปเป็นตัวหนอนแบบนั้นได้สองโลแต่เนี้ยถ้าขายเป็นกิโลกิโลหนึ่งก็ไข่เยอะนะ
ใช่
เยอะโอ้
ไข่เยอะเลยแหละ
น้องยัง
สมมติหนอนกิโลหนึ่งไข่ออกมาเท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะ อืม แต่ว่าส่งเนี่ยส่งไข่ง่ายกว่า
มันแล้วแต่ชอบเนี่ยส่งไปดีเขาก็ได้ไปรับไข่เลย
แต่แต่เราเราก็เราก็จะอยากคือเรา
อยากลอง
บางทีแบบนี้บางทีส่งไปก็อาจจะตายบ้างอะไรบ้างหรือยังไงไข่มันก็ แต่
มันไม่ตายแล้วพี่ฮะลองส่งอย่างเงี้ยน่ะ
เราก็เคยแบ่งทั้งหมดแหละแต่แต่แต่พักหลังเราไม่ค่อยได้แบ่งแล้วใช่ไหม
ลองลองดูเลย จ้ะ
ทีนี้ถ้ามีเยอะนี่แบบสมาชิก ต้องการก็เอออยากจะแบ่งให้บ้างอะไรให้บ้างเนี่ย
จ้ะ
แบ่งแบ่งกันไปก็เอาไป เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ
จ้ะ
เห็นนอนนิ่งไม่ใช่ว่าตายนะเดี๋ยวที่ว่าตายเนี่ย
จะได้เลี้ยงได้
นี่ไงเห็นนอนนิ่งว่าโอ้มันตาย
ที่ไหน อ๋อไม่ตายมันนิ่งนี่อันนี้นี่
ก็มันนิ่งก็มันนิ่ง
นี่นี่ระยะใกล้เคียงกันนี่ห่างกันประมาณสักสองอาทิตย์ฝั่งขวามือที่ให้แป้งนี่คือยังไม่ออกจากอาหารแต่ซ้ายมือนี่คือไม่กินละ ให้อะไรไปก็ไม่กินละ
อันนี้ก็เริ่มไม่กินแล้วนี่ตัวมันดำ
อืมใช่บางบางบางรุ่นก็ไม่กินละ
เนี่ย เนี่ยมาดูนี่นี่มีหนอนโอ้
อืม
มันเริ่มแล้วเนี่ยยาอันกินชุดสองชุดเดี๋ยวพอแล้วเนี่ยนั่นแหละ มีอะไรนะมีแต่หนอน เพราะนี่ใส่แต่แป้ง
อืม
มันจะมีเริ่มเจอแล้วนะ สองมันเนี่ยว่า
ฝั่งโน้นด้วยใช่ไหม
ฟังดูด้วยครับ
อ่า
อันนี้พ่อมันนั่น
แล้วไอ้นี่อีก บ่อนี้อีกอาทิตย์เดียวเนี่ยบ่อเนี้ย อีกอาทิตย์เดียวก็จะ
ใจนี่แหละ
จะขยายเต็มไปจนสุดนู้น บ่อนู้นก็จะ ขยายต้องเผลอๆต้องไปบ่อนู้นอีกเงี้ยมันก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้น
เรียนใหม่
แล้วไข่ก็ยังออกมาทุกวันถูกไหม
เรียนใหม่
อ่าไข่ก็ออกมาทุกวันใช่เพราะฉะนั้น นอกนู้นก็ต้องก่อแล้วนั่นเนาะ
จ้ะ
อืม งั้นก็ วันนี้รีวิวให้ ให้ ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
นะสวัสดีนะครับป้อมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณทรงครับสวัสดีครับคุณทรงวงดินครับสวัสดีครับ
แป้ง